เอาละครับมาดูคู่แรกครับวันนี้อย่าลืมนะมวยไทยพันธมิตร JKN18 6:15 น.อ่ะเดี๋ยวมาดูเด็กชุมพรนะว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เอ้าแนะนำตัวหน่อยทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับ
โตวันโตคืน
ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้มาทั้งคณะไหม
ครับ
มารถตู้เหมือนเดิมนะ
ครับ
ลูกพี่ลูกน้องญาติพี่น้องขนกันมาหมด
ครับ
ไม่ต้องหลับต้องนอน
ครับ
มาเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อวานครับ
เมื่อวานนะเอาวันนี้มีการอะไร
43.5
43.5 บางเช้าเหยียบตาชั่ง
43.6 ครับ
เกินไปนิดนึง
ครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงใหญ่เป็นน้อยไหม
ได้ครับ
ได้อยู่นะชกได้นะเราเป็นไงช่วงนี้เสริมเขี้ยวเล็บอะไรมั่งหมัดศอกยังมีไหม
มีครับ
พร้อมนะไม่มีเข่าอย่างเดียวนะรอบที่แล้วนี่เข่าล้วนๆรอบนี้ก็มีมุงมีหมัดมีอะไรมีลูกบิดพุงอะไรครบเครื่องซ้อมอยู่กี่วันอะ
ครับ ซ้อมประมาณ23วันครับ
โอ้ยเยอะนะ23 วันนี้ซ้อมอยู่ที่ปากน้ำโก
ไม่
ที่ไหน
ถอนอมครับ
แถวไหน
ช่องไม้แก้วครับ
อ๋อเป็นไงคู่ปั้มคู่ซ้อม
เน้นเน้นมาเลยเน้น
รุ่นราวคราวเดียวกับเราไหมซ้อมนี่
นี่
มีรุ่นพี่ครับรุ่นพี่แล้ว
อ๋อ คือคนที่ซ้อมเนี่ยเทรนเนอร์นี่คือใหญ่กว่า
ครับ
เสริมครบรูปแบบ
ครับ
แรงไม่หมด ถ้าแรงหมดวันนี้โดนทุบแน่
โดนแน่
ไม่หมดนะ
ครับ
ว่าไปทางบ้านเขาผู้โดยสารเพียบนะวันนี้เพชรนา
ครับ
เราเป็นมวยก็ประเภทคู่ต่อสู้มีอะไรบ้างวันนี้
เขาสู้น่าจะเป็นมวยฝีมือแล้วแข้งครับ
ไม่เห็นคงไม่เห็นคลิปนะ
ครับเห็นมาแล้ว
เห็นแล้วเหรอเป็นไงบ้างคู่ต่อสู้ มีอะไรน่ากลัว
แข้งครับ มีแข้งนะ
มีแข้ง
ครับ
ของเรานี่ทุกรูปแบบ
ครับ
สองนี่ออกบ่อยไหมวันนี้
ไป
ได้นะ ลงสูงเท่าไหร่บ่อยทีนี้
165
น้ำหนักปล่อย
47ครับ
ๆล่าสุดชกกับใคร
เพชรลุงไฟครับ
เป็นไงวันนี้ผลงาน
ชนะ
วันจริงๆเขาต้องมาล่าแค้นวันนี้แต่เขาถอนเอาไว้นะ
ครับ
ก็เจอสำรองไปก่อน
ครับ
ก่อนนั้นในทีนะช่องเทพชนะกี่ไฟต์แล้วตอนนี้
4ครับ
4นี่ไฟต์ที่5นะ
ชนะเสือบอลชนะเด่นสยามเดิมพัน
แม่ฟอร์ม ฟอร์มสดนะ
ครับ
ที่บ้านเวลากลับบ้านมีคนทักเยอะมาช่วงนี้
มี
เยอะนะต่างขึ้นนะอ่ะลูกหลานจังหวัด
ชุมพรครับ
บอกเลยครับบอกคนชุมพรเลยเชียร์กันหน่อยวะ
ฟ้าพี่น้องช่องไม้แก้วถอนอมแล้วก็ฟ้าพี่น้องชุมพรแล้วก็ทั่วประเทศความใจผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
ได้
โอเค <laughs> โอเคไป ซุปเปอร์น้อยนะครับนี่
อะไร
โดน
มันจะตายแล้วพี่
ลงโทษนะ20 รอบ20 รอบนะ
ตายแล้วเมื่อกี้มันไปให้น้ำ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยนี่ครับซุปเปอร์น้อยครับ 0.4 นะฮะ ก็นี่ครับ ซุปเปอร์น้อย 0.4 ลดไม่ได้นะโดนทำโทษ20 รอบนะ20 รอบแล้วคู่เปิดหัววันนี้คู่เปิดหัวครับช่อง JKN18 นะฮะ คู่แรกนะครับ นี่ครับซุปเปอร์น้อยซ้อมอยู่เดชเพชรสีทองนะครับ นี่ครับวันนี้ชก101 ปอนด์ฮะเกินอยู่ 0.4 ครับ นี่โดนทำโทษ20 รอบนี่ครับโดนทำโทษ20 รอบวันนี้เจอกับ เพชรอันดานะจากชุมพรนะฮะโดนโทษ20 รอบแล้วก็ผ่านแล้วครับ 0.4 นี่ครับ ซุปเปอร์น้อยผู้ชกเพชรอันดานะ สี่ ฮะ ได้เหนื่อยนะ ซ้อมอยู่เดชเพชรสีทองนะ รู้ตัวกี่วันเป็นเห็นว่าเป็นอาทิตย์ไหม ได้ไหมได้นะ
อาทิตย์หนึ่งได้
เราเป็นมวยยังไงเนี่ย
ฝีมือครับ
ฝีมือกู้สู้เราต้องดูคลิปมันไม่ต้องดูไม่ต้องอะไร เขาเป็นมวยไง
ไม่เข่าครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
48 49ครับ
อายุปีนี้
ปีนี้อายุ18ครับ
ล่าสุดชกกับใครไปบ้าง
เพชรมงคลครับ
ที่ไหนอะ
ที่นี่ครับ
เป็นไงผลงานวันนั้น
ชนะครับ
ชนะนะวันนั้นพิกัดเท่าไหร่
44ครับ
44วันนี้โหลดลงมาหน่อย42 ครึ่ง เต็มที่แล้วนะ
ครับ
โดนทำโทษไป20 รอบสบายๆแต่เย็นนี้ค่อยว่ากันใหม่เอาเป็นคนจังหวัด
หนองบัวลำพู
ฝากเลยฝากแฟนติดตามกันต่อ
ตอนเย็นฝากติดตามฝากเชียร์ด้วยนะครับ
นี่ครับคู่เปิดหัวศึกมวยมันศึกมวยไทยพันธมิตรครับช่อง JKN18 นะโอเคน้องชายครับผม